สวัสดีครับแฟนชาว DuangDD Channel นะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับอาจารย์บอลนะครับ ทาง YouTube นะครับ DuangDD Channel นะครับ วันนี้เรามาเปิดดวง pick a card อีกแล้วนะครับ หลายคนชอบมากนะครับ ก็ เป็นการเล่นแบบ กึ่งเดา <laughs> กึ่งเดากึ่งจริงกึ่งใช่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะออกไปแนวที่ใช่ ที่จริงที่ตรงซะมากกว่า นะครับ ก็ 4 กองเช่นเคยครับ 1 2 3 4 นะครับ วันนี้จะเปิดในหัวข้อ ถ้าเราจะไปบอกรักเขา นะครับ คือคนที่เราชอบเนี่ย เขาจะชอบเราหรือเปล่า เขาจะโอเคไหม เขาจะคิดยังไงนะฮะ 4 กองนะครับ 1 2 3 4 นะครับ แต่ละกองมี 3 ใบเท่าเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ ช่อง DuangDD Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำนายกันเลยนะครับ เริ่มจากกองแรกนะครับ กองที่ 1 นะครับ กองที่ 1 นะครับ ถ้าจะไปบอกรักเขา เขาจะชอบหรือไม่นะครับ โอ้โห ไพ่ขึ้นว่า เราไปแบบมีความมั่นใจ <laughs> ไปแบบมีความมั่นใจ ไปแบบ ไม่คิดอะไรอะไม่คิดหน้าคิดหลัง คนที่เลือกไพ่กองที่1ต้องระวังดีๆนะครับ การไป บอกรักเนี่ย ผู้ชายอาจจะตกใจได้ และไพ่ก็ขึ้นว่ามีเกณฑ์ที่ เขายังไม่โอเค เขายังไม่ชอบนะครับ ด้วยไพ่ The Tower มาด้วย นะครับ มีเกณฑ์ที่จะโดนปฏิเสธความรักจากผู้ชาย มีเกณฑ์ที่จะ ผิดหวัง นะครับ ความรัก นะครับ มีเกณฑ์ที่จะ พลาด มีเกณฑ์ที่จะ เขาเรียกว่ามั่นหน้า <laughs> ใครเลือกกองที่1คือมั่นหน้า มั่นหน้ามั่นโหนกนะครับ ไปบอกชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้ว มันทำให้ เขารู้สึกกลัว ในตัวเรานะครับ มองดูว่าเขายังไม่ชอบนะครับ แล้วก็ระวังเรื่องการ ไปแล้วมันรู้สึกมั่นใจเกินไป แล้วผู้ชายมันกลัวนะครับ ให้ระวังด้วยนะฮะ อ่ะ ใครเลือกกองที่2มีไหมเอ่ยนะครับ กองที่2โอ้โห คนที่2เนี่ยไปแบบ ผู้ดี นี่ ใครเลือกกองที่2ต้องกดกระดิ่ง คนที่เลือกกองที่2นะครับ ไปแบบผู้ดี ไปแบบ คนมี เขาเรียกว่าคนรู้จักกาลเทศะประมาณนั้นนะครับคนรู้เชิงคนมีเชิง นะฮะ และไปถูกจังหวะ ด้วยถูกจังหวะถูกที่ถูกทางถูกเวลา นะครับ แล้วก็มีเกณฑ์ที่เขาจะ เลือกคุณ แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ได้ดีด้วยในอนาคตนะครับ แต่ก็ยังไม่ดีมากนะครับแต่ก็ถือว่ายังพอไปได้ นะครับยังพอไปได้นะครับเป็นไงครับ2กองแล้วนะฮะ ค่อนข้างจะซูซ่าปาดังก้าปาดังกี้เลยทีเดียวนะครับต่อไปเรือกองที่3และกองที่4นะฮะเป็นอย่างไรไปดูกันนะครับ กองที่3นะฮะ คุณก็กองที่3ไปแบบนิ่มนวล นะครับ <laughs> มันก็บอกบุคลิกของคุณได้นะ ว่าคุณจะไปแบบไหนนะครับกองที่3ไปแบบนิ่มนวล นะครับไปแบบ เรื่อยๆเฉยๆแต่ผู้ชายไม่ชอบ ผู้ชายแต่ฝั่งตรงข้ามไม่ผู้ชายเนาะเปิดผู้ชายมาดูนะครับฝั่งตรงข้ามที่เราไปหาเขาเนี่ยเขาไม่ชอบ นะครับยังไม่ชอบแต่ด้วยความอ่อนโยนของเรา ก็มีโอกาสที่ นะครับ เขาจะชอบเรากลับนั่นนะครับกดกิ่ง มีโอกาสที่เขาจะชอบเรากลับด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับไพ่ดีนะครับถ้าไปบอกรักเขาจะชอบไหมชอบนะถ้าใครเลือกกองที่3ชอบแต่ผู้ชายค่อนข้างจะคิดหนักนิดหน่อยนะครับก็จะใช้ การตัดสิน ใจตัดสินเวลา นานนิดนึงนะครับนานนิดนึงแล้วก็ ระหว่างการคบกันอาจจะมีปัญหา มีปัญหามีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับสุดท้ายสำหรับคนที่เลือกกองที่4นะครับไพ่กองที่4นะครับถ้าไปบอกรักเขาเขาจะชอบหรือไม่นะครับ คนที่เลือกกองที่4คือไปแบบเด็กๆ ไปแบบไร้เดียงสาไปแบบ ไม่ได้คิดอะไร นะครับแต่ผู้ชายมอง ไม่ได้มองอย่างที่คุณคิด ไม่ได้มองอย่างที่คุณเป็นมองว่าตัวคุณแรง แต่ เขาชอบ แต่เขาชอบนะฮะ มองดูว่าใครที่เลือกกองที่4เนี่ย มีโอกาส เป็นไปได้อยู่นะ ไปแบบเด็กๆไปแบบไร้เดียงสาไปแบบ อ่อนแอนุ่มนิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผู้ชายมองคุณแรงๆมองคุณแรงมองคุณกลับกัน ในทางที่คุณเป็น นะครับแต่มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้ นะครับถ้าอาจารย์บอลให้น้ำหนัก นะครับ ก็จะให้ไปในไพ่ที่กองที่4แล้วก็กองที่3 2แล้วก็1นะครับให้ลำดับความ ดวงดีนะครับดวงดี กองที่4กองที่3กองที่2กองที่1นะครับ ไพ่นี้อาจารย์บอลไม่ได้ เซตขึ้นมานะครับก็คือจับ ขึ้นมาแล้วก็เรียงแล้วก็เรามาเปิดพร้อมกัน ในวิดีโอเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง DuangDD Channel กับอาจารย์บอลด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับความเชื่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวเรามาเปิดดวงแล้วก็พูดคุยกันนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ